คนสวยมาแล้วนะคะคนสวยหายไปหลายวันวันนี้คนสวยมานะคะเดี๋ยวจะคุยให้เอายาวเลยนะคะที่รักขาพอดีว่า นะคะไปเขาเรียกว่าไปทำบุญครั้งนี้เดินทางครั้งนี้นะคะใบหน้าได้รับการสั่นสะเทือนค่ะนะคะหน้าบวมเยอะมากนะก็เลยขอเวลาหยุดพักด้วยและให้น้องๆเคลียร์ออเดอร์ซึ่งตอนนี้ออเดอร์ออกไปประมาณ 98-99% เหลืออีกเปอร์เซ็นต์ 2% ค่ะนะคะใครที่นะคะ สั่งสินค้าแล้วใบหวยนะคะใบสูตรใบธูปสูตรแถมไปในกล่องแน่นอนเรียบร้อยนะคะอาจารย์แค่คำนวณเรียบร้อยแล้วที่รักจ๋าเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะพูดในเรื่องของ เลขสูตรนะคะในชุดที่2สุดปังนะคะแล้วก็เราจะมาพูดกันถึงเรื่องใครที่อยาก CF สินค้านะคะรู้สึกว่า จะมีสินค้าหลุดจองนะคะสินค้าหลุดจอง9 บาทจะมีน้ำพริกเหลืออีก500กระปุกค่ะจาก10,000อะหลุดจองแค่500ใช่ไหมอาจารย์ช้าจ๋า หลุดจองแค่500แล้วก็ น้ำพริกแมงดารู้สึกจะหลุดจองแค่200 300เท่านั้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะจัดให้ เดี๋ยววันนี้จะจัดให้ด้วยนะคะที่หลุดจองไว้นะคะส่วนในเรื่องข้าวตังก็มีหลุดจองบ้างนิดเล็กน้อยไหนใครอยากได้ผู้ใดอยากได้ นะคะนะอันนี้เอาของหลุดจองให้นะคะหลุดจองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่มีคนเอาจริงๆจะไม่ปล่อยก็ได้นะคะจะเก็บไว้เป็นขายราคาปกติก็ได้แต่ว่าในเมื่อสัญญาไว้แล้วก็หลุดจองก็คือหลุดจองนะคะผู้ใดที่ยังไม่ได้โอนเงินต้องรีบ F ใหม่นะจ๊ะพอดีว่าสินค้าถูกตัดเป็นหลุดจองแล้วค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ <laughs> ยังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอยนิดนึงวันนี้ขออนุญาตใส่มงเล็กนิดนึงนะคะ หน้ายังหายไม่ดีกลับมาหน้าบวมอาจารย์ชัดนะคะเดี๋ยวฟ้องแฟนเพจนิดนึง ไหนใครเริ่มได้สินค้าบ้างแล้วคะหรือสินค้าใครลองเช็ครหัสแล้วเริ่มมีบ้างแล้วอาจารย์ชัดนะคะเวลาตอน ขับรถไปนะคะ พอเรามาทางเขาเรียกทางอะไรนะอาจารย์ ทางรัฐทำไมคะมาทางรัฐ
มาทางลัดครับ
ก็ออกคำชะโนดนะคะออกจากอุดร มาทางชัยบาดาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาโผล่ตาคีนครสวรรค์นะคะคันนี้ปกติแล้วทางดีต้องไปเพชรบูรณ์พิษโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่ไหมอาจารย์ที่สวยๆนะคะแล้วแต่อาจารย์ชัดเพิ่นชอบไปทางลัด อันนี้ก็เป็นรถใหญ่ชอบวิ่งใช่ไหมคะถนนก็ดังตะระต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 ะอย่างเงี้ย หน้าอาจารย์เคก็จะแบบบอบช้ำนิดนึงนะคะพี่จ๋านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บอดแคสต์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่บอกฉันละ
นี้ในไลน์มีมาด้วยไหมคะวันนี้
ในไลน์ด้วยค่ะ
สวัสดีที่รักที่อยู่ทั้งในไลน์แล้วก็ที่อยู่ในข้อความ ในเฟซนะคะนะอ้าวอาจารย์วันนี้อาจารย์ไลฟ์ที่ไหนคะได้ไลฟ์ของให้หนูใน
ทั้งสามเพจเลยค่ะ
แต่ว่าเอาอะไรเป็นหลักคะ
อาจารย์ชาติอาจารย์เคธรรมบารมีค่ะ
แล้วครั้งหน้าเอาอาจารย์ชัดอาจารย์เคเฉยๆนะคะ
ได้ค่ะได้
ได้ นะคะ
อ๋อ
ใช่ครั้งหน้าหนูเอาอาจารย์ชัดอาจารย์เคเป็นหลัก
โอเค
ได้ นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ในเพจหลักกันอีกทีหนึ่ง ว่าจะ ถึงสิ้นเดือนนี้ ต้นเดือนหน้าจะไปอยู่เพจอาจารย์ชัดอาจารย์ชัดอาจารย์เค อย่างเป็นทางการนะคะสำหรับตัวอาจารย์เคนะคะแต่ว่าจะไลฟ์พ่วงกันนะไลฟ์ได้แต่ว่าพี่ๆจะเห็นอาจารย์เคในเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคธรรมะบารมีเนี่ยนะคะในส่วนของการทำบุญไหว้พระมากกว่านะคะเพราะว่าลีดของการเข้าถึงน้อยกว่าใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยเนื่องด้วยการปิดกั้นการมองเห็น
อันนี้อาจารย์เคถูกปิดกั้นการมองเห็นนะที่รักนะปกติแล้วเนี่ยถ้าใน เนี่ยอาจารย์ชัดอาจารย์เคธรรมะบารมีเนี่ย คนดูต้องเยอะต้องแยะเขาเปิดคนดูให้ประมาณ 30,000 40,000 คนแต่ถ้าเกิดว่าเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคเฉยๆเนี่ยเขาเปิดหลีดคนดูให้ถึงเข้าถึง 120,000 ถึง 2-3 แสนนะประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เคจะย้ายไปที่นู่นนะคะโอ้พี่ๆในไลน์เข้ามาดีจังเลยใครผู้ใดยังบ่มีไลน์น่ะ นะคะโอ้ยวันนี้พี่ที่สนิทกัน เขาก็ พอดีพี่ๆเขาทำงานโรงงาน เขาก็ส่งข้อความมาหาอาจารย์เคว่า ให้อาจารย์เคช่วยดูให้หน่อย ว่าเพื่อนถามมาเนี่ยอันนี้ใช่เพจจริงไหม พอดีว่า มีตั้งแต่ ใช้หน้าตาอาจารย์ชัดอาจารย์เคแล้วบอกว่า แทงหวยด้วยกันนะคะแทงหวยด้วยกัน ยังไงก็จ่าย 100% เลยนะคะนะไม่มีนะคะอาจารย์เคไม่ได้เปิดเว็บไซต์ออนไลน์เองไม่ได้รับ รีวิวนะคะเว็บไซต์ใดสักเว็บไซต์เดียวนะคะไม่ใช่มีปัญหากับพี่ๆเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งไม่มีนะคะมีคนติดต่อมาเป็น แบบเป็นเยอะๆมากเลยอะนะคะหมายถึงเซลล์ที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเยอะมากแต่ว่าอาจารย์แค่กราบขออภัยพี่ๆเขาไปแล้วนะคะเพราะว่าเพจอาจารย์เข้ถูกปิดกั้นการมองเห็นอาจารย์เข้เลยไม่รับรีวิวนะคะอาจารย์เข้ไม่รับรีวิวอะไรสักอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ไม่รับเป็นการ ไม่รับเป็นอะไรนะ brand ambassador ให้อะไรสักอย่างเดียวนะคะรอแค่น้ำมันเครื่องกับน็อตนะคะ <laughs> ยังยืนยันคำเดิมนะคะ
ตอนนี้คนดู 4,000
4,000 กว่าแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะหน้าบวมไม่ได้หายไปไหนกลับมาก็ นอนเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่า หน้าพี่ๆเห็นข้างนอกเนี่ยอาจจะบวมคิดว่าบวมน้อยนิดเดียวแต่ว่าในปากนะคะที่รัก เนื้อในปากเนี่ยมันบวมติดกับไหลมันติดกับเหงือกกับไหลฟันเลยค่ะแน่นตึ๊บเลยค่ะนะทำให้การพูดเนี่ยลำบากนะคะลำบากมากขึ้นอาจารย์แค่สวยกราบขอบพระคุณมากค่ะนะคะหน้าเริ่มดีขึ้นคิดว่าน่าจะอาจารย์แค่คิดว่าอาจารย์แค่จะพักสัก 10-20 วันก่อนที่จะออกเดินทาง ยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะนะพอดีว่าดูเหมือนว่าเขายังบวมอยู่เดี๋ยวให้คุณหมอนัด วันที่4เนี่ยจะครบ2 เดือนค่ะที่รักเดี๋ยวคุณหมอจะนัดอีกทีหนึ่ง แล้ว3 เดือนเขาบอกว่าจะ อาการหายบวมจะได้รับการ ลดลงนะคะไหนผู้ใดเริ่มได้รับของแล้วรู้ว่าของใครเช็คเริ่มมี รู้สึกว่าวันนี้ น้องเขาจะดันออเดอร์เกือบหมดเลยนะคะนะดันออเดอร์เกือบหมดเลยแล้วก็มีข่าวดี อาจารย์ชัดอาจารย์เข้เนี่ยแลกเงินมาเกินเนี่ยจำนวน 50,000 บาทแบงค์ร้อย500 ใบ แบงค์พัน 2,500แบงค์20 2,500 ใบใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
50,000 บาทอะ
ค่ะ
อย่างละ 50,000 บาทวันนี้ใครอยากได้เงินที่ทำพิธีที่คำชะโนดวันนั้น CF ไม่ทันนะคะแบงค์20ก็ปล่อยแค่20 บาทเหมือนกันนะแบงค์ร้อยก็ปล่อย100 บาทเหมือนกันนะคะนะที่พี่ๆเห็นกันในข้อความ Facebook อะเนาะก็แลกให้แต่ว่าไม่ใช่แบงค์ใหม่นะคะแต่ว่าพยายามให้น้องเขาคัดแบงค์ใหม่มากที่สุดแต่วันนี้จะปล่อยแค่ อย่างละ 30,000 บาท อีก 20,000 น่ะเก็บไว้ให้น้องเขาเลือกเพราะว่าเผื่อเป็นใบเก่ามากจริงๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะเก็บไว้ให้น้องเขาเลือกนะคะ84สุดปัง นะคะ พี่ๆต่อไปจะไม่ช้าค่ะ และถ้าเกิดว่าอาจารย์เข้ ปล่อย CF สินค้าสัก2บริษัทได้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นของตัวเองแล้วก็จะไปเต็บยิงที่ออฟฟิศแล้วก็ไป รถก็จะถูกส่งไปแต่ละภาคเลยนะคะในอนาคตข้างหน้าเนาะอันนี้จะส่งนครสวรรค์ก่อนนะ อ่ะต่อจ้ะ 84สุดปังนะคะคนไหนที่ขึ้นว่ายิง ขึ้นอุทัยแสดงว่าถูกยิงที่ออฟฟิศเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ถึงไงตัวแรกใช่ไหม
84ใช่จ้ะตัวแรก84สุดปัง ต่อจ้ะ เมื่อครั้งที่แล้วตระกูล9ครั้งนี้ตระกูล8มั่งเนาะ นะพี่จะได้พี่บอกจะได้แยกง่ายนะคะนะอ่ะตระกูล8บ้าง มี84ไปแล้วก็ต้องมี85สิจ๊ะ85สุดปัง85สุดปัง แล้วก็มี80ค่ะ จ๋า
แถวบน9แถวล่าง8
หมายถึงว่าอาจารย์แค่แยกให้เลยว่าตระกูล9ตระกูล8อย่างนี้ไงคะ
เอามาเป็นชุดให้เลย
เป็นชุดให้เลยแฟนเพจจะได้เข้าใจง่ายขึ้น
อ๋อ
แล้วแต่งวดแล้วแต่งวด
มีการปรับปรุงนิดหน่อย
แล้วแต่ว่าอาจารย์แค่จะให้ยังไงค่ะ <laughs>
แล้วแต่ความ
นะ เพราะว่าพอดีว่าบอกแต้มสูงไง เดี๋ยวแฟนเพจจะบอกเอ๊ะเจ้าบอกค่อยแต้มสูงแต่เจ้ายิงแต่ละเลขมา1 2 1 3 1 4 1 5เงี้ย เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะถึงเลขสูงสักทีนะอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเอาง่ายเลย เลขที่2ที่เน้นให้ค่ะ84ดีใจกลับมาบ้านได้ตะโกนนะ ไปอยู่ในอะไรนะ
รีสอร์ทโรงแรม
รีสอร์ท สวัสดีค่ะที่รักดูหน่อมแนมหน้าดูเลย เหมือนบอกใช่เหมือนบอกใช่ตัวเองน่ะ น้ำพริกปลาร้าสับ น้ำพริกปลาร้าสับ
ปอปลาเลข ปอปลาเลข2มี
มีจัดโปรโมชั่นให้แฟนเพจได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อาจารย์ใช้ว่าไม่ได้หมด
ไม่ได้หมด
มีแค่200หรือ 300
มีในสต็อกอยู่แค่100 กว่าร้อย
100กว่าใช่ไหม
ที่จัด
ว้า น้ำพริกปลาร้าผัด กราบขออภัย จัดโปรโมชั่นก็ไม่สนุกหรอกที่รัก
จัดโปรไม่ได้ คือน้ำพริกมันขายดีมากอ่ะด้วยความที่น้ำพริกขายดี
ใช่จัดโปรโมชั่นก็ไม่สนุกหรอกที่รักมีเหลือ100กว่ากระปุกค่ะ หมายถึงว่าตอนนี้ที่มีของสามารถแพ็คให้ได้เลย100กว่ากระปุกนะคะ
ไม่งั้นต้องรออีกหลายวันเลย เพราะตอน
ใครอยากได้รหัสปอปลาเลข2กระปุกละ80 บาทค่ะที่รัก ปิดฝาแบบนี้นะ ที่นี่เราทำดีนะคะ ปิดฝาดึงออกเหมือนปลากระป๋องค่ะ นะคะเน้นให้85และ84ใช่จ้ะที่รัก
ปอปลาเลข2
นะคะ
ย้ำอีกนิดนึงได้ไหม
ปอปลาเลข2โอ้ขอโทษค่ะ ปอปลาเลข2น้ำพริกปลาร้าอร่อยแซ่บอีหลีถึงเครื่องปลาร้าคนอุทัยอร่อยนะจ๊ะที่รักจ๋าปอปลาเลข2กระปุกละ80 บาทนะ ขายราคาปกติ
สร้อยมีคนอยากได้สร้อยเดี๋ยวนัดวันกับทางโรงงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิด
สร้อยเดี๋ยวอาจารย์เคนัดวันพี่ๆได้ไหมจ๊ะ แล้วจะไปเปิดให้ ไปนั่งที่โรงงานเขาเลย